หนังหน้าโพนะ หนังเขา ตามหัวก่อน ก็ว่าเป็นสิริมงคล
นี่ก็ที่แล้ว
เดินไปทางแก้ว หน้าบันไดเลยนะ นะ ไปเลยไปเลย
นี่ก็
ไปนะที่สอง ปลาบังนะลุงนะปลาบัง เอาไป เอาไปที่สาม
เดี๋ยวนะก็ดูละ
เดี๋ยวเนี่ย
เดินมาเลยหน้าห้อง พิธี ขันหมากที่สำคัญก็จะนำมาไว้ ที่บนเวทีนะครับเพื่อประกอบพิธีหมั้นต่อไป ซึ่งมีขันหมากเอกนะฮะ ดอกไม้นะฮะพานธูปเทียนแพ พานสินสอดเงินทองของมั่นตรงนี้ครับตรงกลางครับตรงกลาง ก็จะมีพิธีการ รับขันหมากเข้ามานะครับซึ่ง มีต้นสูงลูกไม้ ประเพณีทางจีนผสมผสาน เข้ากันนะฮะเป็นเนื้อเดียว ถัดไปก็จะเป็นพิธีการในการรับเจ้าบ่าวนะฮะรับเจ้าบ่าวเข้ามาในห้องประกอบพิธี ใส มีมีดความฉลาดแหลมคม ต้องการ ก็จะให้เจ้าบ่าวเป็นผู้เลือกเจ้าบ่าวก็จะนั่งลงแล้วก็
ถึงลูกรู้แล้วใช่ไหม ถึงทำไง
เอานิ้วสองข้างแตะที่น้ำมนต์แล้วประพรมที่กระหม่อมตัวเองนะฮะ
มือขวานะ
ถัดจากนั้นเจ้าบ่าวก็จะเป็นผู้เลือก
เออเอาจิ้มลงไป
จะเลือกหนึ่งสองหรือสามหรือเลือกทั้งหมด
ยกขึ้นมาแตะลง
ก็แล้วแต่เจ้าบ่าว
ถึงจะเอาอะไรเราคุยกันแล้ว
เอาละครับเจ้าบ่าวเป็นผู้เลือกโดยยกทั้งถาด นะครับ ก็มีดอกบัวนะฮะดอกบัวด้วยดอกบัวคือการตัดบัวไม่ ขาดนะฮะตัดไม่ขาดบัวมีความหมายทุกเรื่องที่ทำขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวครับณัฐวัฒน์สุดประเสริฐครับ คุณแม่ หรือใครไปรับจูงเจ้าบ่าวเข้ามาหน่อยนะฮะ จูงเจ้าบ่าวนะฮะ มาครับ รับเจ้าบ่าวเข้ามาในห้องประกอบพิธี นะฮะแล้วก็นั่งรอสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เชิญที่ตรงกลางก่อนแล้วก็ไหว้ร่วมเลยเจ้าบ่าวไหว้ร่วมเลยไหว้ร่วมทั้งหมดเลยอ้าวครับอ่าครับผมต้อนรับเจ้าบ่าวครั้งครับนะทำกันเยอะๆไปรับ ไปกั้นประตูเงินประตูทองด้วยใครจะไปกั้นประตูเงินประตูทองก็เชิญครับผมไปรับครั้งเดียวแล้วก็กลับ นะฮะอ้าวครับ
เอาไหว้เจ้าบ่าวใครจะไปกับเจ้าบ่าวบ้าง
จะไปกั้นประตูเงินประตูหน้าประตูทองก็
เส้นใหญ่ไม่ต้องหลายซองด้วยใช่ไหม อ๋อหลายซองนี่ประตูอะไรคะเนี่ย ประตูเงินประตูเงิน ประตูเงินประตูเงิน นี่ทำไมสองเส้นล่ะคะ สองประตูประตูสองล็อก สองหนึ่งไม่ใช่เหรอ
โยงนะ
มารับเจ้าสาว
น้องลินครับ มาแต่งงานมารับเจ้าสาวมารับเจ้าสาวแต่งงาน
ไปเป็นเจ้าสาวไอ้ผม
เปิดให้เข้าได้แต่ว่าแต่ว่าซองนะคะ
โอ้
ต้องหนักๆนะคะข้างใน
เอาซองหนักๆเอาซองหนักๆก็ดูเจ้าบ่าวกันแล้วกัน
หมายความว่าไงคะ
สูงเลยสูงเจ้าสาวเลยติ๊กจ๋า
ลองเดินไม่ตั้น
ผู้ที่จะส่งของผู้ที่จะ ครับ ต่อไปครับเรียนเชิญคุณพ่ออาบีและคุณแม่สุวรรณาเรืองวรุณ ลำดับต่อไปเรียนเชิญประธานในพิธีมั่นคุณถาวรคุณนายนาเรืองวรุณวัฒนาที่โซฟาตรงกลางครับขอเสียงปรบมือต้อนรับประธานในพิธีครับ ครับต่อไปฮะเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวบนเวทีครับคุณดวงใจเรืองวรุณวัฒนาและคุณณัฐวัฒน์สุดประเสริฐครับเชิญครับ ทางโน้นนะครับ อ่า ทางนี้ครับทางนี้ครับ ไหว้พระก่อนนะครับเดินไปนะฮะ เดินเข้าไปเลยครับ ใส่กันไปนะระวังนิดหน่อย ไหว้ประธานก่อนนะฮะพร้อมๆกันสองคนเดินเข้ากันไป เข้าไปใกล้ออกข้างนอก นะเอาช่างภาพสื่อมวลชนเชิญครับถ่ายภาพซะก่อนนะฮะเชิญครับ เข้าไปประธานหน่อยจะได้ถ่ายรูปสวย
เออ เดี๋ยวจริง
ผ้าสบายไม่สวยเลยวางใหม่วางใหม่วางใหม่ เออถ่ายภาพกันเรียบร้อยจะได้เริ่มพิธีการ
สูงนิดนึงครับเจ้าสาวเจ้าบ่าวนั่งตามสบาย
ทั้งนางฟ้าทั่วนิมานนรดี จงจุติลงจากนภาการ ยุรญาติร่วมพิธีการในวันนี้ เชิญทุกองค์โปรยผกาทั่วธานี เปล่งวจีแซ่สองรองอวยพร โปรดอำนวยอวยชัยคู่บ่าวสาว ขอให้เจ้าประสบสุขสโมสร ประกอบกิจการใดๆไม่แคลงคลอน สถาพรล้ำเลิศบังเกิดพลัน ชีวิตคู่ทั้งสองจงผ่องผุด เปรียบประดุจเจ้าหน้าที่ทางนี้ครับน้องผู้หญิงทางนี้ครับส่ง ขันหมากเอกให้คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวครับ ครับส่งขันหมากเอกฮะ รับขันหมากเอกครับทั้งสองท่านรับขันหมากเอก แล้วก็ส่งให้ประธานในพิธียืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลยครับ ฮะแล้วก็ส่งให้ประธานในพิธีเป็นการบอกกล่าวถึง พิธีการที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะฮะส่งให้ประธานในพิธี คุณถาวรคุณยนาและก็ส่งต่อให้คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวรับนะฮะรับ พ่อคุณแม่เจ้าสาวรับแล้วก็ส่งต่อให้น้องทางฝั่งโน้นนะฮะรับ ต่อไปครับขันพานธูปเทียนแพครับเป็นการขอขมา นะครับ ช้าๆหน่อยนะฮะน้องอันที่สามเลยนะฮะอย่าให้หล่นใช่อ้าวครับ เอาละครับผ่านธูปเทียนแพต่อไปนะฮะ ด้วยความระมัดระวังนะครับเอาละครับคุณพ่อคุณแม่รับครับ แล้วก็ส่งต่อให้ประธานในพิธี ปฏิบัติเช่นเดียวกันนะฮะระมัดระวังด้วยนะครับ เอาละครับแล้วก็ส่งต่อให้คุณพ่อคุณแม่ เจ้าสาวนะฮะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวรับแล้วนะฮะแล้วก็ตรวจสอบ ด้วยสายตา ถูกต้องครบถ้วนทุกประการนะครับ พร้อมกับมีเงินงอกตามประเพณีโบราณด้วย เอาละครับเรียบร้อย เอาดวงใจเรืองวรุณวัฒนาดังต่อไปนี้ เจ้าบ่าว นายณัฐวัฒน์สุดประเสริฐเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนสี่คนพี่น้อง ของคุณพ่อแชล่มคุณแม่สมจิตสุดประเสริฐ พื้นเพเป็นชาวอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราช เจ้าบ่าว จบการศึกษาในระดับอุดมศึกษา จากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสาขาปรัชญา ในระดับปริญญาตรี และเป็นมหาบัณฑิตสาขานิเทศศาสตร์ ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาพระพุทธศาสนา จากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเช่นเดียวกัน ปัจจุบันเจ้าบ่าวเป็นอาจารย์พิเศษของมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีธรรมาโศกราชศูนย์การศึกษาสงขลา ปรบมือให้กับเจ้าบ่าวผู้โชคดี เจ้าสาว นางสาวดวงใจเรืองวรุณวัฒนา เป็นบุตรคนโตในจำนวนสี่คนพี่น้องของคุณพ่ออบีและคุณแม่สุวรรณาเรืองวรุณวัฒนาเป็นชาวกรุงเทพมหานคร เจ้าสาวจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สาขารัฐศาสตร์การปกครอง และเป็นมหาบัณฑิตจากมหามกุฏราชวิทยาลัยสาขารัฐศาสตร์การปกครอง ปัจจุบัน เจ้าสาวเป็นผู้จัดการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มที่โรงแรมกรีนเวิลด์พาเลซสงขลาปรบมือให้กับเจ้าสาวที่น่ารักครับ เจ้าบ่าว นายณัฐวัฒน์สุดประเสริฐ เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรีดี รู้รับผิดชอบมุ่งมั่น ประการสำคัญ มีความกตัญญูเป็นเลิศ จะเห็นได้จากการเอาใจใส่ดูแลบิดามารดาเป็นอย่างดียิ่ง ทั้งยังเอาใจใส่ครอบครัวของเจ้าสาวอยู่เป็นนิจ ได้จัดผู้ใหญ่ไปสู่ขอมั่นหมาย กำหนดวันเวลาอันเป็นมงคล จัดเงินสินสอดทองมั่นถูกต้องครบถ้วนทุกประการ ถือได้ว่าเป็นการให้เกียรติกับเจ้าสาวและครอบครัว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นจะเห็นได้ว่า ทั้งสองมีความเหมาะบัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้วเจ้าบ่า' วนายณัฐวัฒน์สุดประเสริฐจะได้ประกอบพิธีหมั้น นางสาวดวงใจเรืองวรุณวัฒนาเจ้าสาวท่ามกลางสักขีพยานและญาติมิตรตามลำดับต่อไป เจ้าบ่าวเจ้าสาวหันกลับไปครับ ประธานในพิธี น้อมส่งเฉพาะ เงินทองของมั่นครับเฉพาะเงินทองของมั่น มั่นทั้งหมดครับกล่าวคำอวยพร เสร็จแล้วกล่าวคำอวยพรแล้วนะครับกล่าวคำอวยพรแล้วส่งให้เจ้าบ่าวครับ
เหรียญไม่ต้องนะเหรียญไม่ต้องรับให้เจ้าบ่าวรับ
เอาเจ้าบ่าวรับเจ้าบ่าวรับ
ยกมือไหว้
เจ้าบ่าวรับแล้วก็มาวางไว้ข้างหลังนะฮะวางไว้ข้างหลังครับวางไว้ข้างหลัง
เหวี่ยงมาทางนี้เหวี่ยงมา
เหวี่ยงมาไว้ข้างหลังครับ
เออวางตรงนั้นแหละ
เออเอาละครับแล้วก็เจ้าบ่าว ไปที่คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวครับ เจ้าสาวไปที่คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวครับ เอาละครับ ไปบอกว่า พ่อครับ ผมจะมั่นแล้วนะ อนุญาตไหมครับ เอาเชิญครับเข้าไปใกล้ๆกราบสามครั้งเลยครับพ่อแม่พระในบ้านของเรา อนุญาตนะ อนุญาต ครับนั่งลงครับ เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวนั่งไว้นั่ง หลิงนั่งให้ดีนั่งเรียบร้อย ทุกครั้งที่เจ้าบ่าว จะมอบอะไรให้เจ้าสาวขอให้ประนมมือไหว้ทุกครั้งนะครับ เอาละครับ เอาไปครับอ้าวละครับแหวนมั่น เดี๋ยวพยายามช่วยหน่อย อ่าละครับ
เอาอย่างนี้นะ
เอาละครับเจ้าบ่าวจะได้ประกอบพิธีสวมแหวนมั่นให้เจ้าสาวยิ้มหน่อยนะครับเจ้าบ่าว <laughs> เอาละครับพร้อมแล้วนะครับเจ้าสาวยกมือไหว้ก่อน เออเอาเอาละครับ นั่งลุ้นอย่างเดียวไม่คิดตบมือกันบ้างเลยนะครับตบมือหน่อยครับเออตบมือหน่อย เพื่อนก็ตื่นเต้นทำไม่ถูกแล้วนะเราก็นั่งลุ้นอย่างเดียว <laughs> อ้าวละครับต่อไปสร้อยครับเจ้าบ่าวสร้อยครับ สร้อยง้างตะขอแล้วก็สอดไปจากข้างล่างนะฮะแล้วก็หมุนลงมานะครับ โอเคเอาสอดไปจากข้างล่างแล้วก็หมุนลงมาติดตะขอเออนั่นอย่างนั้นแหละสวยละกำไลข้อมือมีไหมครับ มีนะฮะอ้าวเดี๋ยวเจ้าบ่าวใส่กำไลข้อมืออีกอย่างหนึ่ง ตุ้มหูไม่ต้องนะฮะ